สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวนะครับ วันนี้จะปล่อยว่าวอะไรมาดูกันครับนี่ ว่าวควายครับ ว่าวควายนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เคยลอง ลมหนาวเลยนะครับ เคยลองแต่เดือนนี้ กุมภาหรืออะไร ลองไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าวันนี้จะมาลอง ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็เป็นว่าวไม้ไผ่นะครับ ไผ่สีสุกนะครับ ขนาด ร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับ โอ้ยลืมเคงสนุครับบ้านเคงสนุครับ ว่าวควายร้อยห้าสิบแปดเซนนะครับนี่ นี่โครงด้านหลัง สนูพลาสติกร้อยห้าสิบเซนนะครับ นี่ก็เป็นหางควายนะครับ ทำจากลวดโยงครับลวดโยงเนี่ยลวดโยงครับผูกกับสีลุงสายลุงปีใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็จะโยนให้ขึ้นให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะว่า ไม่มีคนปล่อยช่วยนะครับ ไม่มีฐานว่าวด้วย คุดบัวเข่าฐานว่าวเนี่ยสิต้องคุดฐานว่าวครับ เดี๋ยว รับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวจะเอา ตั้งสโนขึ้นก่อนครับ เนาะ ว่าอยากขึ้นแล้วพี่น้อง เพลงสโนกันครับ โอเคครับโอเคโอเคการเตรียมตัวครับ เตรียมตัวเตรียมตัวลมกำลังดี อ้าวหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสาม ลมไม่แรงครับ ต้องลมแรงกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้
ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้สวยงามครับ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามเลยครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับอันนี้ด้านล่างครับนี่ ด้านล่างครับ ไปดูด้านหน้ากันครับ ผูกไว้ที่เดิม ผูกไปบองเก้าครับมาเบิ่งบองผูกกันนี่ ต้นขี้เหล็ก ครับ ผูกไว้ใต้ต้นขี้เหล็กมีหอนมิมครับมีมิม เห็นห้างมิมบ่ครับ แต่ว่างเสือกไปด้วยห้างมิมมิมไล่ตอดนะครับ ผูกไว้นี้นะครับ ว่าวก็ ดึงพอสมควรครับ ออกมาดูครับ ออกมาดูครับนี่ นู่นนะครับ ธนูก็ดังไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะหย่อนนิดหนึ่ง ก็ขึ้นดีครับตัวนี้ ขึ้นดีครับ เหมาะกับลมไม่ไม่แรงมากครับแต่ลมแรงก็ก็วิ่งได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวดูกล้องใหญ่ครับทีนี้เดี๋ยวดูกล้องใหญ่เนาะ ขึ้นไปเลยครับพี่น้อง พูน สนุกคือบะดังนะวันนี้ อ๋อสนุกลบล่มบ่ โอ้ดังล่ะ นู่นครับ นู่น นะครับซูมนะครับนี่ ก็ว่าวควายก็สายไปสายมาครับเพราะว่าควายขี้ดื้อครับ ควายขี้ดื้อมันก็สายไปสายมา แลนไปแลนมาเลยเนาะครับเนาะ สวยงามเลยครับ ก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนผักกาด Family ด้วยครับ ให้เฮาได้มีกำลังใจนะครับเฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะครับเนาะ อืม ธนูก็บ่ค่อยดังแห้งปานใดเพราะลมมันก็บ่ค่อยแห้งปานใดนะครับ ลมประมาณสิบแปดไอ้สิบเก้ายี่สิบ ถึงยี่สิบยังกับพันโหเด้อครับนี่ อืม สนุกก็เลยบ่ค่อยดังปานใดแต่ว่าว่าวก็ขึ้นดีครับ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับข้าวหอมแอนผักกาด Family นะครับ น้องผักกาดและน้องข้าวหอมไม่ได้มานะครับน้องข้าวหอมไปโรงเรียนครับวันนี้น้องข้าวหอมไปเรียน น้องผักกาดก็อยู่ที่บ้านนะครับ ลงมาเล่นลมล่างครับเมื่อกี้ เพราะว่าลมมันไม่เสมอครับลมกลางเว้นมันบ่เสมอเนาะ มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวเมิดเดี๋ยวมาเดี๋ยวเมิดมันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนาะวาว ขึ้นไปสูงแล้วบัดนี้ สวยงามครับสวยงามนะครับว่าวตัวนี้ แต่สนุอาจจะดังบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าลมบ่ค่อยแห้ง โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้ลมลมลมแห้งครับบัดนี้ลมแห้งครับปาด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 ประมาณสามสิบครับตอนนี้รู้สึก บ่ได้เปลี่ยนเข้าสนูครับเข้าสนูตัวนี้โดนแล้วมันก็เลยดังบ่ค่อยดีครับ แต่ว่าวขึ้นดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝุ่นว่าวอยู่ข้างเทิงเหมือนครับอยู่เทิงหัวครับนี่นี่ว่าวอยู่บนป้ายนิ้วมือพอดีครับ นะครับ อ๋อ นี่นะครับ อย่าลืมเลยครับเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยครับข้าวหอมแอนผักกาด Family ให้เฮาได้ถึงพัน sub นะครับตอนนี้พันถึงพัน sub ดอก ก็ฝากพี่น้องนี่แหละซอยกันกดนะครับซอยกันกดให้แน่นะครับเนาะ พี่น้องได้ที่รับชมช่องเฮาส่วนมากแล้วรับชมก็ยังไม่ได้กดเลยครับ ก็เห็นแต่รับชมซื่อๆเนาะครับ เห็นแต่ขึ้นว่ายอดวิวเท่านั้นเท่านี้แต่ว่ายอด sub บ่ขึ้นเลยก็เลยบ่มีกำลังใจปานใดครับเนาะ ก็ฝากเด้อครับ ฝากกดติดตามแหน่ กดไลค์กดแชร์นำครับ กด Subscribe นำเนาะ ว่าวตัวนี้ก็ขึ้นดีครับ เป็นว่าวควาย ตัวแรกที่เฮ็ดขึ้นเลยก็คือตัวนี้เลยครับ มื้อนี้เอาควายมาสองตัวครับ กับควายตัวที่สองที่เฮ็ดขึ้นแหละสิเอามาลองเบิ่งใหม่ มันสิคือมันสิดีบ่ครับ น่ะดับดับครับ โอ้ลมแห้งสู่ลมได้บ่นี่ครับตีลังกาครับ โอ้ลงมาเล่นลมมาเล่นลมลางนึงนี่ โอ้ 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 หูซึกว่าว่าวสิเอียงเอียงซ้ายนิดนึงครับมันตีลังกามาทางซ้ายเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าสู้ลมแห้งได้ครับ สนูกะ พระดังเป็นบางบาสนูมันดับครับ มันย้อนละมั้งครับ พูด ตั้งแต่ขึ้นบ่ทันลงเลยครับประมาณ สิยี่สิบนาทีแล้วครับสิบกว่านาทียี่สิบนาทีแล้วเนาะนี่ บ่ทันลงเลย กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นำเด้อครับเด้อ อืมอยู่ที่อากาศสวยงามนะครับ เหลืองแดงดำนะครับ เหลืองแดงดำ อืม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe เด้อพี่น้องชาวว่าวธนูก็เริ่มดังครับดังเป็นบางช่วงครับ โอเคครับ ว่าวตัวนี้ก็สิเอาล่องพี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อสิเอาว่าวควายตัวที่แล้วน่ะขึ้นให้เบิ่งอีกรอบ เพราะว่ารู้สึกว่า สมาชิกมีคนสนใจอยู่ว่ามันขึ้นดีบ่ ก็สิมาแล่นให้เบิ่งอีกรอบเพราะว่า ก็เป็นว่าวควายตัวที่ปีกประมาณพอดีถึงอ่อนนะครับ ก็จะเอาขึ้นเนาะ สำหรับว่าวตัวนี้นะครับลายธงชาติเยอรมนีนี่ เหลืองแดงดำนี่ก็สิเอาลงครับวันนี้ก็สิเอาว่าวตัวใหม่ขึ้นเนาะ กดไลค์กดแชร์มาด้วยครับกด Subscribe มาด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับจะเอาลงเลยครับ เดี๋ยวจะโชว์การสาวว่าวลงนะครับทีนี้ สาวว่าวลงเด้อบัดนี้